สวัสดีครับอาโกวันนี้จะมาซื้อรถ มีรุ่นแบบโหดๆไหม แบบ ไม่เปลืองน้ำมันบ้างไหมอ่ะมันมีรถรุ่นไหนที่ขายดีๆหน่อยอ่ะ มีไหม นะนู่นเหรอมาไปดูหน่อยดิ ตึ๊ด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  รุ่นนี้จะดีเหรออันนี้ นะโอ้โห คุณป่านี้จะพังไปนานแล้วมั้งเฮียรุ่นนี้ไม่เอามีรุ่นอื่นไหมอ่ะ แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอ่ะ ไอ้เฮียนี่มันรุ่นดินจาหกห้าศูนย์นี่นะนี่เท่าไหร่อะเฮีย สวัสดีครับวันนี้มาพบกับร้านหนึ่งเจ็ด Channel ตอนนี้เรามาอยู่ร้าน เอ็ม เอ็ม Bike เนี่ยครับ
ร้านของใครอะครับ
ร้านของมาร์ค
ไม่ใช่ร้านของพี่เบลเหรอ
ตอนนี้มาร์คปกคุมไปแล้ว
ร้านของมาร์กเหรอ อ๋อ มาร์กอะไรนะ
มาร์คปกคุมไปแล้ว
มาร์กปกคลุมไปแล้ว อ้าว งั้นมาสวัสดีเจ้าของหน่อยครับ สวัสดีครับ ชื่อน้องอะไรครับ มาร์คครับ แล้วอันนี้เป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับ
ได้
ใช่ใช่ไหมครับ แล้วเป็นไงวันนี้ช่วงนี้ได้ข่าวว่ากิจการดีมากเลยใช่ไหมครับน้องมาร์คครับ ยอดขายเดือนนี้ได้ข่าวว่าถล่มทลายเลยแตะหลักร้อยคันแล้วใช่ไหมครับ ใช่แล้วรุ่นไหนขายดีสุดนะครับน้องมาร์ค รุ่นนี้เหรอ รุ่นไหน รุ่นข้างหน้าเนี่ยเหรอ โอ้ แล้วได้ข่าวว่าร้านนี้รถคุณภาพดีเลยใช่ไหมครับน้องมาร์ค ใช่เหรอ คุณภาพดีมากเลยใช่ไหม ฮะมากมากเลยใช่ไหม แล้วเวลาลูกค้าเข้ามาถามเนี่ยมาร์คแนะนำได้ไหม แนะนำได้ด้วย แล้วรู้จัก เอส พันไหม รู้จักเหรอ คันไหนอะ เอส พัน คันไหน คันไหนนะ คันไหนแม่ชี้อะไรอยู่ <laughs> อ่ะโธ่คุณแม่ไม่ดูแม่เลย แม่ชี้คันนี้ คันนี้ เอส พัน คันนี้ลูกที่หนูนั่งอยู่ แล้วเป็นไงวันนี้พี่กันเขาจะมาซื้อรถคันหนึ่งอะขายได้ไหม
ไม่ได้จะมาซื้อ
ขายไหนมมีรุ่นไหนแนะนำไหมพาพาไปเดินดูหน่อยได้ไหมอาจุงพี่กันไป อันไหน
ไม่ได้
อ๋อ มา คันนี้ โอ้นี่มันรุ่นรุ่นอะไรนะครับ
อาร์ จี วี
เอาเวจีโอ้ยตัวนี้หายากนะเนี่ย
ดูท่อด้วยดูท่อด้วย
กันเราเจอรถแล้วนี่ของดีแอบอยู่ในร้าน เอ็ม เอ็ม Bike นะครับโหดูท่อด้วย
ท่อท่อที่ข้างท่อที่ข้าง
อ้าวท่อลิ้นข้างอ่า สะดือโห ฮิยิ้มไหน ไอเฮียไอเฮียไอเฮียพาลูกค้าเดินไปดูหน่อยสิ
พี่เบลหนูมีคำถามรถรุ่นไหนขายดีสุดรถรุ่นไหนขายไม่ดี
รุ่นที่ขายดีที่สุดก็จะเป็น S พัน รู้จักเปล่า S พันอ่ะ S พัน รู้จักเปล่า
แล้วรถรุ่นไหน ที่ แรงสุดอะ
ก็เป็น S พันอีก
ไอ้พันหมดเลยเหรอ
เออ
เอสพันนี่คันเท่าไหร่อะครับ
ก็ประมาณเจ็ดแสนอะไรเงี้ยเจ็ดแสนขึ้น
อืม
แล้วแต่ก็มีทั้งมาหกแสนขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นแล้วแต่ปีแล้วแต่ของแต่ง
อืม อืม
อยู่ที่ปีของแต่งเลขไมล์อะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วตอนนี้ในร้านมีไหม S พัน
มีมีมี
น้องกันอยากเห็นไหม S พันคันไหน
ไหนไหน S พันคันไหน
ว้าว ไหน อ๋อโห S พันนี่มีกี่สี
S พันมีหลายสีเลย
แล้วสีที่นิยม
มันจะคล้ายๆอย่างนี้ถ้าเป็นสีนิยม
อ๋อจะเป็นที่เราเห็น
เขาจะเรียก tricolor
บ่อยๆสีอะไรนะ
tricolor
Tricolor โอเค
tricolor จะเป็นสีขาวแดงน้ำเงิน ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของพวก
อ๋อ
บี เอ็ม
อ๋อ
tricolor มีมันมีหลายรุ่น Honda ก็มี tricolor
อือฮึ
Honda ก็จะเป็นพวก ซี บี อาร์ พัน ซี บี อาร์ หกร้อยห้าสิบ ก็จะเป็น tricolor tricolor เนี่ยเขาจะเรียกว่าสีขาวแดงน้ำเงินพอดีว่ารถหมดละ
อืม อืมแล้ว S พันเนี่ยเป็นรถในฝันของวัยรุ่นยุคนี้เลยไหม
ของวัยรุ่นเลยหรือเขาเรียกว่าเอ่อคนที่เพิ่งเล่นรถหรือว่าชอบรถอะไรเงี้ย
อือฮึ อือฮึ
ส่วนมากเลยร้อยทั้งร้อยคือ S พัน
อือฮึ อ่ะฮะ
S พัน มีเป็นสิบก็หมดทั้งสิบทุกวันอ่ะ
อืมอืมอืม
ขายทุกวัน
แล้วมันมันฮิตเพราะ
ฮิตเพราะว่ามันเป็นรถตลาดมันเป็นคือแบรนด์ไง
อ่ะฮะอ๋อมันคือ
ไหมฮะ
บี เอ็ม ดับเบิลยู ใช่ไหม อ๋อ
มันคือแบรนด์ของ บี เอ็ม ที่ราคาคือคงเส้นคงวาตลอด
อ๋อคือซื้อมือสองมาไอ้ยซื้อมือหนึ่งมาขายมือสองก็ไม่ค่อยตกเท่าไหร่ อ๋อก็
เจ็บน้อย
อ่าก็เลยเป็นที่นิยม
รถคันละแปดแสนอย่างเงี้ย
ขอ อือฮึ
สมมุติรถคันแปดแสนเจ็ดอย่างเงี้ย
อือฮึ
มือสองก็อยู่ประมาณเจ็ดแสนเงี้ย
อืม
แต่อย่างอื่นก็คือรถคันละหกแสนมือสองก็เหลือสี่แสนกว่า
อือฮึ
รถมือสอง
แล้วลองลงมาจาก S พันสมมติตังค์ไม่ถึงแล้ว
ก็เป็นพวก อาร์ วัน
ควรจะเป็น Yamaha อาร์ วัน
ยามาฮ่า อาร์วัน
อย่างเช่นตัวนี้
ตัวนี้เลย
ถูกไหมที่จอดอยู่ข้างๆ
อ่าใช่
ตัวนี้ค่าตัวเท่าไหร่
ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ห้าเก้าเก้าเห็นไหม
ห้าเก้าเก้า
ราคาก็จะจะจะโดดกันมาคนละแสนกว่า
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเองเหรอ
ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อ๋อ
ใจเย็น
อันนี้เงินสด
เงินสดครับ
อ๋อ
เงินสดห้าแสนเก้าแต่แต่ลดลดได้ครับลดได้ลดได้อันนี้นี่คือราคาที่แบบแต่ส่วนมากก็คือจะขายในตลาดผมก็จะขาย
อืม
เอเวนไบค์เนี่ยค่อนข้างขายถูกอยู่แล้ว
อือฮึ อ๋อ อันนี้ในรุ่นพันซีซี
ในคลาสพันเห็นไหมฮะ
ในคลาสพัน
อ่าเนี่ยราคาเนี่ยสองคันเนี่ยแต่แต่มันจะต่างกันที่ใช่ไหม
อืม
จะต่างกันที่เอาง่ายๆแรงเดียวกันเนี่ย
อืม
แรงเดียวกันก็คือตัวพันเหมือนกันสีคล้ายๆกัน
อืม
ราคาตัวนี้ห้าเก้าเก้า
อือฮึ
กับราคาตัวนี้หกเก้าเก้า
โอ้ต่างกันแสนหนึ่งเลย
ต่างกันแสน
ใช่
ต่างแสน
อืมต่างกันแสน ก็พอสมควรอืม
พอสมควรอยู่ครับ
สำหรับคนงบไม่ถึงก็ลดลงมาเหลือเป็น อาร์ วัน ก็ได้
ใช่หรือไม่ก็มาเป็น อี อาร์
เป็น อี อาร์ อี อาร์ นี่ก็ยังไม่ตก
อี อาร์ นี่มันยังมันถามว่าตอบโจทย์ไหมสำหรับที่ เอาจริงเลยนะ
มันเป็นสไตล์ naked ใช่ไหม
เป็นสไตล์
อ่า
แล้วเป็นรถที่ที่เพิ่งเริ่ม เหมือนอย่างเหมือนอย่างพี่โบ๊ทขี่เงี้ย
อือฮึ
ไอ้ เบลอยากมีบิ๊กไบค์คันว่ะ
อือฮึ
มีตังค์อยู่สักแสนกว่าบาท
อือฮึ
นี่เลย เฮ้ยอยากมีบิ๊กไบค์อยากขี่กับเพื่อนอยากเล่นกับเพื่อนอยากออกทริปกับเพื่อนก็นี่แหละพวก
อืม
อีอาร์พวกนินจาหกห้าศูนย์พวกอะไรเงี้ยเป็นรถที่ค่อนข้างจะแบบสบายหน่อยนะฮะ
อืม อืม อืม
แล้วส่วนถ้าเกิดแบบเป็นแนว touring เลยแนว touring ก็จะเป็นพวกนี้เลย
อือฮึ อ๋อ
นี่เลย
โอ้อันนี้กี่บาทเนี่ย
อันนี้คือ
โอ้โห
ถ้าพูดจริงๆเลยนะคือสวรรค์ของคนขี่รถ
จีเอสใช่ไหม อ๋อเพราะว่า
สวรรค์ของคนขี่รถเลยแหละ
อ่ะฮะ
จี เอส เนี่ยที่สุดของรถละ
ที่สุดของรถแล้วอ๋อจีเอส
ที่สุดของรถละหนึ่งขี่ดีสองเอางี้ดีกว่า
อืม
ถ้าคนสูบบุหรี่นั่งสูบบุหรี่อยู่ชิวหน้าขี่ไปอ่ะชิวหน้าเนี่ยควันบุหรี่ยังอยู่ปกติอ่ะ
อ๋อ
อ่า
โอ้
คือถ้าเทียบรถก็คือเป็นพวกแบบเวลไฟอาพาร์ตพวกแบบรถสปอร์ตครอบครัวอะไรเงี้ยอ่าอันนี้เป็นครอบครัวเหมือนกันนะ
อือฮึ อือฮึ อืม คือขี่สบายแน่นอนรับประกัน
ซ้อนได้สามสี่คนซ้อนได้เลยนะ
อือฮึโอ้สามสี่คนเลยเหรอ
ซ้อนได้ อันนี้ผม ผมวันนั้นผมพาลูกเมียซ้อนขี่สี่คนอ่ะ
เออ
อ่าขี่ซื้อข้าวมา
นะฮะ
สบายเลย
ขี่ จี เอส ไปซื้อกับข้าว
อันเนี้ยแล้วจะดีอย่างมันดีอย่างคืออะไรรู้ไหมปี๊บอ่ะอยู่ได้เป็นเดือน
อ๋อเพราะ
หนีเมียได้เป็นเดือน
อ๋อเก็บเสบียงนี่เอง
โอ้โห
เปิดดูหน่อยได้ไหมอ่ะ
นี่เห็นไหม กล่องใส่กระเป๋านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม โอ้
เนี่ยนี่กลิ่นสบู่ยาสีฟันยังอยู่เลย
ถ้าเมียไล่ออกจากบ้านคือ
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงผมรอ
แต่ขอให้มี จี เอส หนึ่งคัน
มี จี เอส คันเดียวไป
กับ
ไปทั่วโลกเนี่ย
กับกระเป๋าข้างหลัง
ก็อย่างไอ้รถ จี เอส เนี่ยเป็นรถที่เขาขี่กันทั่วโลกเห็นไหม
อืม อ่ะฮะ
ที่ได้ที่ยินข่าวที่
อ่า
ที่รอบโลกอะไรเงี้ย
อ๋อคืออันนี้
นี่แหละ
โหแต่พอ
ก็จะมีสองแนว
Touring กับสปอร์ต
อันนี้ก็จะเป็น touring ก็คือมันจะ
Touring จ๋าเลยอันนี้
มันจะเป็นไซส์
อ่าฮะ
อย่างอย่างตัวเนี้ยคนที่เพิ่งเริ่มขึ้นมา
อ่าฮะ
จาก S พัน มาชอบ S พัน นู่นนี่นั่นปุ๊บแล้วก็เบื่อ S พัน ละพี่ผมอยากได้จี
อ๋อ
เอส อยากได้รถที่แบบมันขี่สบายกว่านี้เบื่อละ
เบื่อเบื่อเบื่อเพราะว่ามัน
ก็จะมาเป็นตัวนี้
เหนื่อยใช่ไหม
จะมาเป็นตัวนี้ละ
อ๋อ
มาเป็นตัวนี้ละเอ่อจะมีสองตัวละ
อือฮึ
ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว แอล ซี
อ่าฮะ
เพราะเป็นจี
อันนี้สุดกว่า
เอส ตัวนี้จะสุดกว่า
ตัวนู้นสุดกว่า
อันนี้จะเป็นคือ รถ body เดียวกันเครื่องยนต์เดียวกัน
อือฮึ
แต่แตกต่างที่ body
อือฮึ
body ตัวนี้ body จะใหญ่กว่า
อ่าพันสองพันสอง
อ่า ก็ ก็อยู่ที่สรีระของผู้ขับขี่ด้วย
อือฮึ แล้วถ้าคนตัวเล็กอ่ะอย่างพวกเราเงี้ย
คนตัวเล็กก็อย่างผมเนี่ยต้องเป็นตัวนี้
ไหวอยู่
ไหวอยู่เอ
อ๋อแต่อันนั้นใหญ่กว่า
ใช่ครับไหวอยู่ต้องเป็น แอล ซี
อืม
แต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยคนที่สูงดีกว่าเรียกคนสูงคนสูงก็เป็น
อือฮึ อ่า
จี เอส เอ
อ๋อเอาอยู่
ใช่ เพราะบางคนก็ชอบแบบรถใหญ่ๆ
อันนี้รถในฝันของน่าจะเป็นคนโตขึ้นแล้ว
คนโตแล้วเพราะคนที่ชอบ
โตแล้วคือเป็นวัยทำงานรุ่นใหญ่แล้ว
เอา คนที่ชอบชอบขี่รถ
อืม
ขี่รถเอ่อขี่รถเล่นขี่รถออกทริป
อ่าฮะ อ่าฮะต้องอันนี้
ใช่
อืมโอเค
เป็นไงล่ะ สนุกไหมล่ะ วันนี้เรามาดูรถ ที่ เอ็ม เอ็ม Bike พี่เบล
อืม
ถ้าใครอยากซื้อบิ๊กไบค์ก็มาที่ เอ็ม เอ็ม Bike ได้เลยนะครับ แล้ววันนี้น้องกันขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
อืม
บาย